แมวเหมียวแมวเหมียว ลูกเล็กเด็กน้อย ลูกเล็กเด็กน้อยช่วยอะไรหลวงปู่บ้าง ฮะเร็วมาเร็วช่วยงานหลวงปู่กันเร็ว ช่วยงานหลวงปู่แล้วหลวงปู่จะทำให้ หลวงปู่มานั่งเล่นด้วยแล้ววันนี้ไม่ได้ไปไหนละ วันนี้อยู่กับน้องเหมียวดีกว่า กลับมาแล้วลูกไปภารกิจกลับมาแล้วไปภารกิจกลับมาแล้วเราจะตัดผ้าลูกผ้าผืนใหญ่เลยเนาะ ผ้าผืนใหญ่ ถ้าผืนใหญ่ก็จะใช้ได้น้อย ใช้งานได้น้อยเนาะ ตัดซอยเป็นผืนเล็กๆจะได้ใช้งานได้ หลาย หลายหลายผืนหลายหลายเหมียวหลายหลายไปดูดิดูดิดูดิอันนี้ผืนใหญ่ไหมลูก <laughs> นี่ผืนใหญ่ไหมผืนใหญ่เดี๋ยวตัดออกอีกหน่อยแล้วลูกนะ ไม่กวนกันลูกไม่กวนกันครับ ไม่กวนกันเดี๋ยวตัดออกนะลูก <laughs> อันนี้เด็กพักผ่อนได้ลูกพักผ่อนไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้ให้กับ ช่วยงานหลวงปู่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เป็นกำลังใจให้หลวงปู่แล้วกันเนาะ เป็นกำลังใจให้หลวงปู่แล้วกัน หลวงปู่ไปภารกิจกลับมาเมื่อกี้ตอนเที่ยงละ เอา อาหารให้น้องหมาโอ้ย น้องหมาเยอะแยะน้องหมาน่าสงสารกับพวกเราเนาะ น้องหมาน่าสงสารกับพวกเราอีกเพราะไม่มีข้าวกิน ไม่มีบ้านอยู่ไม่มีข้าวกิน ไม่มีน้ำกินไม่มีผ้าห่มไม่มี อะไรเลย อยู่กับป่ายุงก็กัด โอ้เป็นโรคเรื้อโรคผิวหนังเยอะแยะเนาะ น้องเหมียวยังโชคดีนะลูกนะมี ที่อยู่มีที่กิน มี FC ส่งอาหารมาให้ ส่งอาหารมาให้กินมี FC สร้างบ้านให้อยู่โอ้ยังดีกว่า น้องหมาจร มากมายเลยลูก เราสงสารเขาเนาะ สงสารหมา เจ้าหมาน้อยหมาจรนะเยอะแยะเลย เยอะแยะยั่วเงี้ยไปหมดเลย <laughs> นี่ใครนี่อุ้ยไปอ้อนหลวงปู่หน่อยลูก <laughs> กูจะทำนี่ลูกกูจะตัดผ้าก่อน กูตัดผ้าก่อน ตัดผ้าก่อนเนาะ ผ้ามีจำกัดเอ้ยมี ถ้ามีจำกัดเนาะถ้าจำกัดเราถ้าเราใช้ผืนใหญ่มันก็จะ เปลืองเวลาเราซัก ทำความสะอาดก็ยากเนาะ แต่ผืนเล็กๆปูบนภาชนะ ไหนดูดิเดี๋ยวปูบนภาชนะแบบไหน ตัดก่อนตัดก่อนเนาะ ตัดก่อนครับตัดก่อนเดี๋ยว เมียเราเข้าไปแล้วเดี๋ยวปูตัดหูขาดแล้ว ปูตัดหูขาดแล้ว แล้ว ตัดแล้วตัดแล้ว น้องเหมียวก็นั่งเล่นกันเนาะถ้าเป็นผืนใหญ่นี่มันจะลำบาก เดี๋ยวเราปูทำให้ดูเนาะปูบนนี้ ไปบนนี้ลูก นี่ ใส่บนนี้เลยนี่ภาชนะนี้ ปูบนนี้เหมียวเข้ามาเร็วเข้ามาในนี้เลยมานี่เลยมานี่เลยเข้ามาเลย เข้ามาเลยลูก เข้าไปเลยลูกเข้าไป นั่นแหละนั่นแหละนั่งเลยนั่นแหละ อุ้ย นี่กวนหลวงปู่ ให้น้องเล็กๆไม่กวนครับไม่กวนครับ เอามีพื้นมีอันนี้ อันนี้ก็มี อันนี้เป็นผ้าอันนี้เป็นผ้าพระ ผ้าพระไม่เอาเนาะ ผ้าพระไม่เอาผ้านี้ดีกว่าให้น้อง อะไร ของเล็กของเล็กเรามาเนี่ยของเล็กเรานี่ ตัวไหน อันนี้ก็ได้ลูกนี่นี่เอานอนนี่ใครนอนตรงนี้ ใครจะเข้ามา ใครเข้ามาในนี้เอาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามานี่เลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย โอ้เก่ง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  เก่งทุกเหมียวเลยเหมียวพูดก็รู้เรื่องเลย พูดรู้เรื่องสั่งตัวนู้นก็มาสั่งนี้ก็มาเดี๋ยวพูดเดินทางไหนล่ะ พูดเดินทางไหนล่ะ <laughs> ครับก็ อยู่กับเหมียวเหมียวก็มีความสุขเนอะ อยู่กับเหมียวก็มีความสุขดี เหมียวก็ นั่งกันคนละที่คนละทางคนละนั้นคนละนี้ อยู่ตรงนั้นก็มีส้มเลี้ยม เดี๋ยวส้มเลี้ยมมาเดินเล่นกับเขาเลยนะหลวงปู่จะให้ออกมาเดินเล่นละ เดี๋ยวหันทางนี้ก่อน หันทางนี้ก่อนได้ดูทางนี้ก่อนก็ได้ ดูทางนี้ก่อน น้องเหมียวก็เล่นกันตรงนี้ ส่วนน้องทองเล็ก ทองเล็กชอบอยู่ข้างบนนั้น อยู่ข้างบนนั้นก็มีใครลงมาแล้ว ลงมาแล้วนี่ก็มีนั่นก็มีครับ เดี๋ยวปล่อยส้มเล็มมาเดินเล่นกับเพื่อนเนาะเมื่อกี้หลวงปู่เพื่อนกลับมาก็เลยไม่ได้ปล่อยให้เขา เดินเล่นกับเพื่อนๆเนาะ อ้าวนี่ลูกไม่ชนกล้องหลวงปู่ลูกไปชนกล้องหลวงปู่นี่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก่อน ส้มเล็มมาเร็ว น้องส้มเล็ม ส้มเล็มคนงามปล่อยไว้ลูก มันชอบแบบ ออกมาไหมลูกออกมาไหม ถ้าไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะ ปูให้กันไว้ก่อน แต่ถ้ามาซื้อ แต่ถ้าห้ามไหล ห้ามพับห้ามพับห้ามปิด อะไรกั้นไว้เดียว ใครจะปิด ออกมาไหมลูกส้มเล็มมาไหมครับ ส้มเล็มก็ อยู่ในนั้นเขาสบายดีแล้วอิสระเสรี ไม่กลัวกับใครนะ ส้มเล็มมามามาเลยมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ตอนนี้มาเดินเล่นกับเพื่อนได้แล้ว อยู่ในบ้านในนี้ปลอดภัยลูก เดินไปทางไหนก็ได้อยู่ทางไหนก็ได้ครับ ขึ้นข้างบนก็ได้ลูกขึ้นข้างบนก็ได้นะ เด็กๆเล่นกันตรงนี้ครับสุขสันต์สบายใจ น้องเหมียวเดี๋ยวปูเดินไกลๆดูสิจะได้เห็นหลายๆเหมียวหน่อย อยู่ใกล้ไปไม่เห็นนะ <laughs> ใกล้ไปไม่เห็นนะ ทางนี้ไปแล้วทางนี้ไป ทางนี้ไปทางนี้ไปเลย ครับทางนี้ไปครับ ความสุขของน้องแมวเหมียวอยู่ด้วยกัน ส่วนเหมียวใหญ่ๆ เดินไปทางไหนกันไม่รู้ฮะเอาเปิดประตูให้เขาออกไปเดินเล่นกันแล้ว ทีนี้ก็อยู่เหมียว เหมียวใหญ่บ้างเหมียวเล็กบ้างเนาะ ครับก็ขออนุโมทนากับ ศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ ติดตามชมคลิปของหลวงปู่ ด้วยดีตลอดมาและตลอดไปและได้ร่วมด้วยช่วย ส่งอาหารมาให้น้องเหมียวพร้อมทั้ง ดูแลเรื่องการจัดทำบ้าน พักน้องเหมียว บ้านพักที่หลับที่นอนให้น้องๆเหมียวได้อยู่ได้นอนกัน ก็ขออนุโมทนาสาธุเดี๋ยวก็ค่อย จัดปรับแต่งไปเรื่อยๆเนาะ ทุกอย่างก็ เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพกาลเวลา ก็ค่อยๆทำไปได้ครับ <laughs> ส้มเล็มได้ออกมาเดินเล่นแล้ววิ่งกระโดดโลดเต้นตรงนี้แหละครับ ห้ามออกข้างนอกครับเดี๋ยวปู่จะปิดประตูไว้ด้านในนี้ อยู่ข้างในนี้ไม่ต้องออกไปข้างนอก ตอนนี้ประตูยังไม่ได้ปิดเดี๋ยวปิดประตูกันเนาะ อยู่ข้างในนี้กันเนาะ ใครออกข้างนอกก็ได้ <laughs> ออกข้างนอกก็ได้ เนาะตรงนี้ อยู่กับหลวงปู่นั่นนี่แหละเนาะ ใครอยู่ข้างนอกเนี่ยใครอยู่ข้างนอกนี่ <laughs> ข้างนอกก็มีข้างนอกก็มี กับประตูข้างนอกก็ปิดไว้ไม่ให้เขาออกไปเดินเล่นเนาะ ก็ให้เขาเล่นในนี้แหละไม่ได้ อยู่กับหลวงปู่หลวงปู่เล่นกับเขาในนี้ <laughs> น้องๆนี่น้องกำลังโซนอยู่ นี่น้องทอง น้องทองกำลังโซนนั่นนะแม่ ไปทำมันมาแล้วน้อง เทาน้องไม่ใช่น้องอะไรทองน้องทองอ่อน ทองอ่อนทำมันมาแล้ว ชุดต่อไปก็เดี๋ยวค่อยทำตามที่หมอนัดเนาะตอนนี้หมอบอกว่า รออีกสัก1 สัปดาห์ ทำอีก4เหมียว ทำไปเรื่อยๆครับตาม ตารางของหมอเนาะหมอมีร้านเดียวมี คนเดียวด้วยนะ ทำไม่ทันแมวก็เจ็บป่วยเยอะช่วงนี้แมวเจ็บป่วยเยอะ แมวเป็น หมายถึงแมวบ้านอื่นเนาะ อากาศเปลี่ยน ก็จะมีการเจ็บป่วยก็เข้าไปรักษาอยู่บ่อยๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ฝากไว้กับทุกคนทุกท่านที่ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ที่มีความรักความเมตตาต่อน้องเหมียว ด้วยดีตลอดมาและตลอดไปขอ จงพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาที่ใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ ส้มลิ้มสบายใจละ ส้มลิ้มได้มาเดินเล่นตรงนี้สบายใจละนะ ส้มลิ้มสบายใจละ สำเร็จสบายใจแล้ว เดี๋ยวหลวงปู่หวีผมให้ลูกนะ ผมยาว ผม หลวงปู่หวีผมให้เนาะ มานี่มา เร็วเร็วเร็ว มานี่ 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 ขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่ นี่ นี่ มานี่ ขึ้นมา ขึ้นมา มา อึ๊บ ปุ่ม <laughs> ขึ้นไปเลย ขึ้นไปสูงที่สุด ครับ ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุข สาธุ เออ สำลีมันออกมาแล้วนะ สำลีมันหน้าเหมือนสิงโตไหมลูก เหมือนสิงโตใช่ไหม <laughs> สิงโต ตุลุงตุง ตุลุงตุงตุง ตุลุงตุง สิงโต สิงโต หางกระดุกกระดิก มีความสุขดี